สภาพอมพระจนแก้มตุย นึกว่าฝึกมาแรมปี ที่ไหนได้เพิ่งหัดเดินแถวได้ 2 อาทิตย์ งานนี้บอกเลยไม่ได้ไปรบ แต่รีบไปเป็นปุ๋ยให้ดินแถวนั้น ส่วนตัวบอสใหญ่นะเหรอ แว่วๆ ว่าวุ้นเส้นชิงไปกินติ่มซำที่จีนแล้วจ้า ทิ้งลูกน้องรับกรรมชัดๆ วันนี้ 10 ธันวา ชายแดนร้อนฉ่า เขมรขนของเล่นหนัก PHL-03 มา แต่ไทยเรามีตาเทพ จ้องตาไม่กระพริบ สรุปสั้นๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฟังให้จบ เดี๋ยวรู้ว่าทำไมคนไทยหายห่วง แต่ต้องระวังตัวด้วยนะ วันนี้ 2 ทุ่มกว่าๆ แล้ว แต่ข่าวชายแดนยังเดือดไม่เลิกเลยครับ ประชาชนเดือดร้อนหนักมากครับ จนไทยเราต้องประกาศเคอร์ฟิวใน 4 อำเภอของจังหวัดสระแก้ว คือห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ 7 โมงเย็นไปจนถึงตี 5 เริ่มวันนี้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน แล้วไอ้เจ้า PHL-03 ที่ทางฝั่งนั้นเขาขนมาขู่เนี่ย มันคืออะไร ทำไมเราต้องจับตาดูมันเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมเล่าเจาะลึกให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่นถามจริงๆ สิครับคุณผู้ฟัง พวกนั้นเขาไม่เลิกหาเรื่องกันสักทีนะ มาครับ มาที่ประเด็นร้อนที่สุดของวันนี้เลย เจ้า PHL-03 จรวดหลายลำกล้องขนาด 300 มิลลิเมตรจากจีน ที่ทางฝั่งโน้นเขามีครอบครองอยู่แค่ 6 คัน แต่มันไม่ธรรมดานะครับ เพราะมันยิงไกลสุดได้ถึง 130 กิโลเมตร คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ ถ้ายิงพร้อมกัน 12 ลูกเนี่ย แรงระเบิดของมันครอบคลุมพื้นที่ถึง 420 ไร่ หรือเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล 8 สนามเรียงต่อกันเลยทีเดียว โอ้ย คือถ้าลงตรงไหนนี่หายไปทั้งแถบครับ เมื่อวานตอนบ่าย ล่าสุดมีรายงานว่าฝั่งโน้นเขาเคลื่อนย้ายเจ้านี่เข้าสู่จังหวัดแคมปงธมแล้วครับ มากันครบชุดเลย ทั้งรถดาวเทียม รถประกอบจรวด เคลื่อนพลมาประชิดชายแดนแบบหายใจรดต้นคอ ทางอัลจาซีราเขาวิเคราะห์ว่าเจ้านี่เนี่ยมันยิงถึง 16 จังหวัดของไทยได้ง่ายๆ เลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ภาคอีสาน 9 จังหวัด มีนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ลองคิดดูสิครับ ถ้ายิงจากชายแดน มันพุ่งข้ามหัวไปตกกลางตัวเมืองอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ หรือแม้แต่นครราชสีมาได้สบายๆ เลย ถ้าเขาเปิดเรดาร์แซม หรือตัวจรวดเมื่อไหร่ มันคือภัยคุกคามครั้งใหญ่ของจริงครับ แต่เดี๋ยวก่อน คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งตกใจไปครับ เพราะไทยเราหายห่วง กองทัพอากาศเรามีของดี นั่นคือ Saab 340 EAW หรือที่เรารู้จักกันในฉายาตาเทพ เป็นเครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าทางอากาศ ที่ติดเรดาร์เอริอายไว้บนหลังคาเครื่อง เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถตรวจจับได้ไกลถึง 400 ถึง 500 กิโลเมตร คือเห็นก่อนที่มันจะขยับตัวด้วยซ้ำ ถ้าเจ้า PHL-03 กล้าโผล่หัวออกมา ตาเทพของเราจับตายังไม่ทันหายใจเลยครับ ถือว่าเป็นตาไกลให้ทั้งกองทัพบก และระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ไทยเราตรวจจับความเคลื่อนไหวของ PHL-03 03 ได้ที่ใกล้ๆ สนามบินซามโรง ในจังหวัดออดดาเมียนเชแล้วครับ และข่าวดีที่สุดเมื่อบ่ายวันนี้ มีรายงานยืนยันเข้ามาว่า เราสามารถทำลาย PHL-03 ไปได้แล้ว 1 ระบบ เหลืออีก 5 คันที่กำลังรอคิวโดนเช็คบิล ทางรอยเตอร์สก็ยืนยันครับว่ามันถูกเอามาตั้งลำ เพื่อขู่จะยิงใส่สนามบินและโรงพยาบาลฝั่งเรา แต่ไทยเราประเมินสถานการณ์แล้วไม่รอช้าครับ ใช้ F-16 บินโฉบเข้าไปโจมตีก่อนที่มันจะได้กดยิงซะอีก ส่วนตัวผมคิดนะครับ อันนี้วิเคราะห์จาก facts ล้วนๆ พวกนั้นคงไม่กล้าเสี่ยงเปิดเกมแลกหมัดจริงๆหรอกครับ เพราะ PHL3 เนี่ยมันคือไพ่ตายใบสุดท้ายของเขา ถ้าเขาเปิดยิงเมื่อไหร่ ไทยเราเห็นหมด แล้วการตอบโต้จะหนักหน่วงกว่าเดิมหลายเท่า แต่เอาเถอะครับ ไทยเราพร้อมรับมือเต็มสูบขนาดนี้ ไม่ยอมให้ใครมาหยามง่ายๆหรอกครับ ที่จุดปะทะปราสาทตาควายนี่ถือว่าเดือดที่สุดครับ มีรายงานว่าเกิดเพลิงลุกไหม้ในตัวปราสาท ฝั่งโน้นหนีตายกันอลหม่าน ทหารไทยเราใช้ชุดสไนเปอร์ หรือพลซุ่มยิงตอบโต้กลับไป ผลปรากฏว่าร่วงลงเป็นใบไม้เลยครับ ยืนยันว่าเราสามารถทำลายจุดยุทธศาสตร์ในพื้นที่ท่ามวลทอม และท่ากระเบ ด้วยฝูงบิน F-16 ถึง 2 ฝูงบิน นอกจากนี้พวกนั้นยังคลั่งหนักใช้โดรน FPV กว่า 125 ลำ บินเข้ามาทิ้งระเบิดใส่เราถึง 63 ครั้ง ยิงจรวด BM-21 รัวเข้ามาอีก 79 ครั้ง ส่งจรวดขนาดต่างๆ เข้ามากว่า 3,160 นัด ยังไม่รวมปืนใหญ่ 122 มิลลิเมตรอีก แต่ไทยเราก็สวนกลับด้วยปืนใหญ่และอาวุธประจำกาย จนพวกนั้นต้องถอยร่นไม่เป็นขบวน แล้วเรื่องข่าวลือที่ว่าฮุนเซน หรือที่ชาวเน็ตเรียกกันขำๆ ว่าวุ้นเส้นเนี่ย แอบหนีไปจีนแล้ว อันนี้กระแสในโซเชียลมาแรงมากครับ ลือกันให้หูหนาตาเล่อ แต่ทางกระทรวงกลาโหมของกัมพูชายังไม่ออกมายืนยันนะครับ คือถ้าเป็นเรื่องจริงก็เท่ากับทิ้งลูกน้องให้มารับหน้าสู้แทนชัดๆ เลย แต่เอาเข้าจริง ตอนนี้สถานการณ์หน้างานยังเดือดอยู่ครับ ไทยเราสั่งอพยพประชาชนเพิ่มใน 4 จังหวัดชายแดนเพื่อความไม่ประมาท ผลกระทบที่หนักที่สุดก็หนีไม่พ้นพี่น้องประชาชนตาดำๆ นี่แหละครับ ทางการไทยเราเร่งอพยพคนในพื้นที่บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ให้เข้าไปหลบในที่กำบังที่ปลอดภัยที่สุด ทาง US Embassy หรือสถานทูตสหรัฐ ก็ออกประกาศเตือนพลเมืองของเขาให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ในระยะ 50 กิโลเมตรจากชายแดน เพราะสถานการณ์มัน unpredictable หรือคาดเดาไม่ได้เลยครับ ฝั่งโน้นเขาก็ถึงกับต้องถอนทีมนักกีฬาออกจากการแข่งขัน Southeast Asian Games ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ คงเพราะกลัวจะเดือดร้อนหรือโดนเพ่งเล็งนั่นแหละครับ ทางกองทัพฝากประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือมายังพี่น้องทุกคนนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เฝ้าระวังพวกสายลับที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาหาข่าว เพื่อความมั่นคงของชาติเรา ถ้าเห็นอะไรแปลกๆ หรือใครทำตัวลับๆ ล่อๆ ให้รีบรายงานทหารในพื้นที่ทันทีเลยนะครับ และอีกเรื่องที่ต้องระวังคือ cyber threats หรือภัยคุกคามทางไซเบอร์ ฝั่งโน้นเขาอาจจะเล่นสกปรก โจมตีระบบออนไลน์ของเราควบคู่ไปกับรบจริง แต่ไทยเรามีแผนพิทักษ์ส่วนหลังเตรียมไว้ชัดเจนแล้วครับ เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับจัดการเจ้า PHL-03 ก็พร้อมสแตนด์บาย พี่น้องไม่ต้องตื่นตระหนกจนเกินไป แต่ก็ขอให้ระวังตัวและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดไว้ก่อนครับ สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับคุณผู้ฟัง ชายแดนเดือดระอุ พวกนั้นเอา PHL-03 ออกมาขู่ แต่ไทยเรามีตาเทพจับตาดูอยู่ทุกฝีก้าว เก็บไปได้แล้วหนึ่งคัน การปะทะที่ปราสาทตาควาย ไทยเราตอบโต้กลับไปอย่างหนักหน่วง จนฝั่งโน้นร่วงกันระนาว เคอร์ฟิวที่สระแก้วเริ่มคืนนี้แล้ว พี่น้องประชาชนต้องปลอดภัยไว้ก่อนเป็นอันดับแรก เห็นว่าทางทรัมป์เตรียมจะยกหูโทรศัพท์หาผู้นำเพื่อเจรจาหยุดยิง แต่จุดยืนของไทยเราชัดเจนครับ คือปกป้องอธิปไตยของเราอย่างเต็มที่ ไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำแม้แต่นิ้วเดียว ถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกเลือดรักชาติมันสูบฉีด หรือมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิครับว่า ไทยชนะแน่ หรือช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน จะได้รู้ทันสถานการณ์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ รับรองว่าทันทุกเหตุการณ์แน่นอนครับ คืนนี้ฝันดี พักผ่อนกันให้เต็มที่ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่กับข่าวสถานการณ์ล่าสุดครับ สวัสดีครับ